อ่าสวัสดีครับผม อ่ามาอัดเล่นๆว่างๆกัน ตอนนี้มาพบกับเกม Outlast นะครับ ตอนนี้ครับสี่ทุ่มยี่สิบหกนาที บรรยากาศกำลังได้ที่เลยเอาละครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า อื้อหือ แค่เสียงเพลงในเกมก็เครียดแล้วนะครับเนี่ย อ่า นะครับ เซฟข้างล่างสุดนี่อยู่หน้าโรงพยาบาล โอเค กดแท็บ ดูโน้ต กด N ดูโน้ต กด J ดู document โอเคไป วิ่งครับวิ่ง Open the door โอ้ยภาพไวมาก มันน่ากลัวมากครับ ครับรู้สึกว่าตัวละครหลักนี่จะเป็นนักข่าวหรืออะไรสักอย่างทำไมภาพมัน เบลอๆครับเปิดไปเลย อ้าว ล็อก โอ้ ตายแล้วล็อก ขับรถชนเลยได้ไหมเนี่ย อ่า นะครับเข้าทางนี้โอ้โหมุด แล้วไปแล้วไปแล้ว save game โอเคครับเปิดประตู ล็อกอีกแล้วเหรอ โอ้ นะครับตอนนี้จะอัดให้เจอตัวอะไรสักอย่างก่อนแล้วจะหยุดอัดนะครับ โอเค ขึ้นครับขึ้นบันได โอเคครับ น่ากลัวมาก เสียงน่ากลัวมาก อ่า เอาละ ไปไหนต่อเนี่ย โอ้ สุดๆครับสุดๆจริงๆเอาละครับ เอาละอื้อ อื้อจะ อ้าวไฟดับเลย โอ้โห รีบไปดีกว่าครับจะทัน มีอะไรให้เก็บไหมไม่มี เปิดประตูครับเปิดประตู ใจเย็นโอ้ โอเคใจเย็นครับใจเย็น โอ้โห ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้บ้าเอ้ย ตกใจหมดเลย เอาละครับ เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆตรงนี้ ไม่มีนะครับ เอาละครับ โอ้รอยเลือดครับรอยเลือดครับโอ้กระไฟกระพริบด้วยครับแมว โอ้ โอ้อะไร เยี่ยมแบตเตอรี่ เอาละไป ไปกันต่อ โอ้ทำไมทำไมสั่น นี่ ใจเย็นดิมันค่อยๆเปิดเอ้ยเอกสาร เยี่ยมยอดอ่า เอาละครับเอกสารมาแล้ว อือหือภาษาอังกฤษล้วนๆครับภาษาอังกฤษล้วนๆคนไข้อืม ไม่มีคนมาแปลให้ครับช่างมันครับเราสัญชาตญาณเอา อ้าวประตูปิดเองครับ กูไม่ไปห้องนั้นแล้วครับกูมาห้องนี้ก่อนโอ้โหเลือด เออโอ้ปิดประตูกันครับปิดประตูกันครับโอ้โหปิดเบาๆครับ โอ้แบตเตอรี่ again เยี่ยมยอด มีน้ำด้วย เออนี่ อะไรเนี่ย ไส้ตรงเหรอเนี่ย โอ้โห บรรยากาศมาครูมากครับเมื่อกี้ห้องปิดเองเอ้ยจะ เอ้ยจะ ไป โอ้กอด เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ใครครับ ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว ไม่เนะ อ้าวที่ไหนเนี่ย ไม่อยากลงไปเลยจริงๆบอกตรง อู้ อู้ห้องสมุดโอ้ยเอ้ย ตกใจครับตกใจครับ ประตูล็อกครับ ประตูล็อกครับ โอเคครับโอเคครับ โอเคครับ อืม จริงจริงครับโอ้แขวนอีกแล้วหนึ่ง โอ้โห โอ้นี่อีก เอาละครับ โอ้เจออีกหนึ่ง ชิบหายละ นี่มันอะไรกันล่ะนี่ โอ้โห โอ้ยเราไปไกลๆกูเลย กูไม่อยู่แล้วครับ ไปไม่ได้เองโอ้ไปไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับไปไม่ได้ทำไมครับกลับทางเก่าดีกว่าครับ กูไม่อยู่แล้วครับ ใจหายใจคว่ำหมดเลยครับผม อ่า แม่แตกเนื้อสาวเลยจริงๆเชียว พังไม่ได้ โอ้โหโอ้เสียงมัน แย่แล้วครับ เอาละครับ หนึ่งสองสาม อ่ะเอ้ย เฮ้ย เอ้าประตูล็อก ตอนกูเข้ามามันยังไม่ล็อกเลย โอ้ กลับไปหาประตู โอ้ ไม่เอาแล้วนะกลัวแล้วนะ กลัวแล้วนะครับ โอ้โห คือยังไง ใจเย็นใจเย็นครับ คือยังไงก็ต้องก็ต้องก็ก็ต้องเข้าไปในห้องนี้อยู่ดีใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าให้ผมมาห้องนี้โอ้มือ ทำไมนะครับ มันยิ่งกลัวๆอยู่ด้วยนะครับ นี่ก็หอบจังเลยครับตัวละคร โอ้ย โอ้ยเป็นไรครับเป็นไรครับ มันฆ่าเรา อะไร อู้ อู้ อู้อะไร ไม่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  เมื่อกี้อะไรครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ ไปแล้วครับ ไม่ครับทางอุ้ยทางผ่านผ่านได้ผ่านได้ โอ้ยอ้วนไอ้อ้วนยักษ์ เออ เออ เราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้